สบายดีสบายดี มื้อนี้สิหายางเลาะอันน่ะตามทงตามเส้นเทาะเส้นทางไปเขตบ้านนาปอดเมืองอาสาพรแขวงสะหวันนะเขต บ้านคอยเองนี่แหละเดี๋ยวสิพายางเลาะเบิ่งตามทงตามเถงไห้เถงหน้า ตามทงไห้ทงหน้านี่ละ เป็นเอาเลิกกาติดตามเป็นนำกันเด้อเดี๋ยวสิพาเลาะเบิ่งการดำรงชีวิตของชาวบ้านบ้านนาปอดเมืองอาสาพรแขวงสะหวันนะเขตนี่ละ ตอนนี้อันน่ะนักเฮนกำลังเลิกของเฮน เลิกของเฮนนี่ โอ้หนทางนี่ยากสมควรได้เส้นทางไปของเฮน บ่ได้พารถล้มตี้ ถ้าว่าฝนตกแห้งยากกว่านี้ได้นี่นะอันนี้นี่ถือว่ามื้อนี้มันแดด มันแดดและสามารถไปได้มาได้อยู่ โอ้ทางนี่พิลึกได้ บอกว่านำหองรถไถเลย
สบายทุกคนบ่ยาก
โอ้ยเอารถไถไปเลยล่ะ
เออทางนะ
โอ้ สอนกันเนี่ยแหละอันตราย <laughs> โอ้ซ้อนกันอันตรายเด้ มันทางมืนทางมืนย่านรถเจิก ทางขี้ตมเด้ใครได้แต่บ่อนรถจักรไปมันแห้งเด้ บ่อนรถไถไปนี่มันน่ะนะมันขี้ตมหลายพี่ลึกโคตร เด้มีแต่ผู้ซ้อนเดียว คอยเด้อคอยเด้อคอยเด้อ
คอยอยู่ก็ได้ไง
คอยชุด คือมาลงก้อนผู้สอนนะ
มันบ่ลง
โอ้ เอารถไถไปหงเฮนเลย
เดี๋ยวทางยา
โอ้ จะคนคนโดยสารนะ
หลายเติบ
ฮ่าฮ่าฮ่าคน
ลงเดี๋ยวแม่เฮ้ยกอดบอลลงแล้วได้
เออ พอมันลงแล้ว โอ้เอารถไถไปทางง่ายได้ เออ
ยศจากอีฟานเยียบอีตก
โอ้ยมีแต่ผู้อายกล้องอันนี้นะ
เป่าเพ้อ
เปล่าขออีเติมแล้ว
ฮอนแล้ววันนี้ฮอนแล้ว ค่อยเถิกหรือแหมก็เบิ่งก่อน โอ้ข่อยแหม เออตัว ตุยลุมลุยอยู่ ห่วยห่วย อันนี้ก็แม่นเถงเถงหน้า เถงหน้า แล้วก็คือเถงหน้าก็มีข้าวมีน้ำ พากันเฮ็ดเผยละ
ถ้าเราก็
พามากระโบก เออสิเลอมากระโบกเนาะ โยเบิ่งได้ผาถือมือได้ผ้าเป็นอยู่บ่
เป็น
เป็น เออเอามาแต่สิเลอมากระโบกนะ
มาแต่น้องแป้ง
ไปเอาตรงเป็นพวก อืมไปเก็บเอาไก่แท้
แมนที่ห้ามไปเก็บอีเอ้ย
เดี๋ยวเอ้ยเอามาเฮ้อ เออ ผ้าอะไรเฮ็ดเอาเลือเอามือโคกินบ่
มาได้
เฮ็ดเอาเลือซะ
เอามากินล้าง
เอามือกินละลานี่นะ อย่าว่าโคก้อน เด็กน้อยเขตชนบทเขตบ้านเนาะนี่ส่วนหลายจะได้มาอยู่ไห้อยู่หน้าได้เพราะว่า อยู่เฮิรนนี่ก็พ่อแม่บ่ได้อยู่นะนะเลิกคงเฮนแล้วก็ พากันฟ้าวมาไห้มาหน้า มาหาพ่อหาแม่กินข้าวกินน้ำอยู่หน้าพี่เลยฮะนะ โรงเรียนตอนแรกก็บางครั้งมาข้าวอาจจะบ่ได้เฮาบ่ได้เฮาโรงเรียนนะยามเฮ็ดเวเฮ็ดงานแนวนี้ฮะนะเด็กน้อยนะส่วนหลายแต่มีมีแต่ห้องห้องเยอะๆห้องผู้ใหญ่เฮ็ดล่ะจึงได้เฮาเข้าโรงเรียนตอนแรกก็ มาแต่หน้าแล้วบ่ เออได้พี่เหลือได้พากันสุกโหลพี่เหลือ พ่ายก็มี
ได้แก่น้ำมัน
เออคือเฮามาไว้แท้
จะไปเลย
คือเฮาบ้านไว้
เดี๋ยวไปแก้ข้าวน้ำปะที่
เออ
ปะที่โทรเขาไปแก้ข้าวน้ำถูกแล้ว ว่าไปตลาดคนโลกไปพูดผู้ผ่านคือไปจะเธอละ
พอดียางมาเลยเห็นเพิ่นยามจิบนี่ จักได้บ่เบิ่งเบิ่งก่อน ได้บ่
นี่ได้
บ่ ส่งด่างต่อกันเลยอยู่นี่นะ เออเด้ มันก็ได้อยู่บาทหนึ่งอันซ้ำนั้นนะ อู้ ถือแล้วฝนบ่ได้ตกมันล่มเดี๋ยวซื้อเนาะ ถ้าว่าฝนตกได้ล่มได้นี่ว้ายมันก็ได้แล้วซ้ำนี้ โอ้ยมันได้เลยซ้ำนั้นนะ โอ้ได้ฮอตสองโลแล้วมีจักนะ
เออได้สองโล
สองโลฝ่ายเนาะ
อืม
ฮะ เดี๋ยวบดีฮอตสามคน จักด่างทิพย์ทั้งหมดนะ
จิบสี่
ฮะ
สี่ด่าง
สี่ด่าง
อืม
เอออยู่ชิเลยได้ตัวนี้ได้
โอ้
คุณได้
ตัวนี้ตัวนี้อยู่เตอร์ฮัน
เออ สิเลยเยี่ยมมึงดูก่อน โอ้ ปลาขาวปลาขาวก็ยังหลายอยู่เนาะ ปลาคอเยอะก็ได้บ่ส่วน
บ่
ส่วนหลายได้ปลาคอล็อกน้อยๆนี่บ่
อืมนี่เลยพอเขาล็อกมันลง
เอ อ ปลาคอเยอะมีมีมันหมดแล้วเนาะปลาคอเยอะนะเนาะ
มันลงหมดแล้ว
ยังเหลือแต่ปลาคอน้อย
อืม
ได้หดประมาณสามโลปลายเนาะ
อืม
ประมาณนี้แหละโอ้ได้อยู่เนาะสำนี้นะ <laughs> ดีกว่าบ่มีอันยาม
เออ
<laughs> เออ หมดแล้วบ่อนยามนะ
หมดแล้ว
เออ มือนึงยามจากเธอ
อยากสนึงนี่เลย
แล้วก็ตอนแรกก็มายามมีบ่
เออ
เออ อ้อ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  เฮ้แล้วมันหลุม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 มาเลยได้งู มันเคยได้กินเกลือนะโง่เคยได้กินเกลือ บลมาเซลเซลซะเลยนะ โอ้ยโอ้ยมาเร็วมาเร็วตัวนี้นะมันมักส้นโง่ทึกนี่นะ <laughs> มันมักส้น โง่ค่อยเองอันนี้นะ โง่ค่อยเอง ยางมาจอบโง่อยู่หน้าเด้ เอาโง่มาขังไว้ เออเออเออ อย่าเห็นแล้ว อันนี้คือเถงเถงข้อเองเถงข้อเอง โอ้ พอดีอันน่ะอยู่เดินนี่น่ะหญ้าเฮนแห้งละ หญ้าเฮนแห้งละสีหญ้าโง่ เมื่อเดินเดินแคมบ้านบัดนี้พวกบ่อนที่เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำพุ่นแหละบ่อนนี้ละบ่มีเฮอหน้า มีแต่บ่อนเลโง่เป็นเดินเลโง่แต่ซื้อ แต่ว่าเฮอหน้าเฮอในก็อยู่พุอยู่บ่อนนั้น เฮาเกี่ยวข้าวมื้อนั้นแต่ว่าอันน่ะ อยู่พุ้นนี่เป็นเดินน้อยเดินน้อยล่ะถ้าว่าเฮาเอามือนี่ก็ประมาณสองทิศนี่ก็หญ้าเฮนแล้ว เดี๋ยวสิเอาโง่มือก่อน เออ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 อ่ะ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  อ่ะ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  อ่ะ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  มาอ่ะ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  เออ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  อ่ะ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  ออกมาออกมาออกมา ออกมาออกมาออกมา เมื่อหน้านั้นเมื่อหน้านั้น หน้านี้ยาเฮนละ ออกมาออกมา เดี๋ยวปิดประตูก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โง่ก็มีหลายดอกโง่ก็สิบโตสิบปลายโตสิบสองสิบสามโตหนึ่งนะโง่ โอ้มีหลาย โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย บ่อนที่จะไล่โง่เมื่อนี่กานับแต่นี้ไปประมาณหนึ่ง หนึ่งร้อยห้าหนึ่งพันห้าร้อยเมตร ลักหนึ่งกับเขิงนะหนึ่งพันห้าร้อยเมตรนับแต่นี้เมื่อฮอดบ้าน แล้วก็แต่บ้านอ้อไปหาหน้า ก็ประมาณห้าร้อยเมตรพอดีนับแต่นี้ฮอดบ้อนมันอยู่ก็ประมาณ สองพัน เมตร สองพัน เมตรละฮอด บ่อนนี้นี่แม่นอันน่ะจุดสุ่ม จุดสุ่มแล้วมีหงเฮนพร้อมหงเฮนอันน่ะมัธยมสมบูรณ์ บ้านนาปอดเมืองอัศพรแขวงสะหวันนะเขตอันนี้แม่นหงเฮน แล้วก็มีสุขศาลาบ่อนเขาเจ้ามาฉีดวัคซีนเซลเซล โรงเรียนมัธยมสมบูรณ์นาปอดเมืองอัศพรแขวงสะหวันนะเขต โอ้ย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 โง่มันหิวมันหิวแล้วคอยไหลเมื่อเฮ้ยมันหากินเมื่อน้ำทางได้โอ้ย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 เซ่ออหน้าทางเนาะจะเซ่ออทางสิเนาะมันทางยากโพดโอ้ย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 เอาบืนบ้างเนาะได้บ่จะเซ่จะเซ่ทางเลยนี่ทางยะยะโอ้ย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 โง่ก็มีแต่โง่น้อยๆได้พันน้อยโง่พันเยอะไม่มีเพราะว่ายุคเขตบ้านค่อยนี่บ่มีโง่พันเยอะนะส่วนหลายก็มีแต่โง่พันน้อยพันก๊อกนี่แหละโง่พื้นเมืองแหละมีแต่โง่พื้นเมืองโง่พันบ่มีพันเยอะก็จะได้มาเลงอยู่ได้แต่ว่ามันแพงแพงอย่าซื้อมันมากอะโง่น้อยอันนี้เราบ่แพงโฮ้ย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 ไปสิเหรอ
ไม่
เออโฮ้ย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 ฮอดบ้านแล้วฮอดบ้านแล้วโฮ้ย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  ต้นไม้ที่เยอะที่สุดในบ้านนาปอด ต้นสำขาต้นไม้สำขา บางบางท้องถิ่นห้องต้นไม้สามสามสาบ่ มันหลายซื้อบ้านที่ค่อยห้องละสำ ต้นไม้สำขา โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย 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 มาสิเหรอ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย อันนี้แม่นโรงเรียนประถมโรงเรียนประถมบ้านนาปอดเมืองอัสสะพรแขวงสะหวันนะเขต โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย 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 โอ้ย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  โอ้ยโอ้ย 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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย ปุ๊พี่เลอ โอ้ ขุดนานเรียบร้อย
นั่งไม่เอา
เอาขี้แก้วมาจูดบ่ เออ เทนคักแต่เท่าใดไหลมาสองสามชั่วโมงจึงฮอดนี่นะ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นฮอดหน้าเป็นที่เรียบร้อย พอดีขำปั๊บ โง่มันอึดหญ้าละ ไหลมากอะดึงถึงถังถึงถังมานำทาง บัดนี้ฮอดพีละ มันจะว่าฟื้นแล้วโง่ก็พากันไปหาแลนหากินเซลเซลละ โอ้มันเยินหญ้าเฮ้ <laughs> มันจะว่าแลนเสื้อหญ้าเซลเซลเลยอันนี้ เอาสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้สำนี้ก่อนเด้อ ขอขอบเจอหลายๆที่ส้มแต่ต้นจนจบขอขอบเจอขอขอบเจอ